ความลับที่ถูกเก็บงำในที่สุดก็ถูกเปิดเผย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการลับทางทหารของประเทศไทย ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้จริงจนกระทั่งในปี 2025 นี้ความจริงอันยิ่งใหญ่ได้ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการเมื่อรัฐบาลไทย ประกาศเปิดตัว โครงการเครื่องบินลับแห่งชาติที่ถูกพัฒนาขึ้นภายในประเทศ พร้อมเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหนือกว่าประเทศใดๆในอาเซียน จุดเริ่มต้นของโครงการลับ ต้นกำเนิดของโครงการนี้ย้อนไปเมื่อกว่า 10 ปีก่อน เมื่อหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย เริ่มตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของสมรภูมิทางอากาศ ในภูมิภาคด้วยงบประมาณที่จำกัด และการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศมาโดยตลอด จึงเกิดแนวคิดว่าประเทศไทยจำเป็นต้องสร้างขีดความสามารถด้วยตนเองหน่วยงานวิจัย และพัฒนาถูกจัดตั้งขึ้นอย่างลับๆมีชื่อรหัสภายในที่ถูกใช้เรียกกันว่าโปรเจกต์กรูเดอร์ซึ่งสื่อถึงพลังและอธิปไตยของชาติไทย ความร่วมมือกับพันธมิตรระดับโลก แม้จะเป็นโครงการที่ริเริ่มโดยไทยแต่ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพังประเทศไทย ได้จับมือกับพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์จากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสวีเดนเยอรมนีอิสราเอลและญี่ปุ่น ซึ่งล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงในด้านเทคโนโลยีอากาศยานและระบบอาวุธขั้นสูงสวีเดน นำความเชี่ยวชาญด้านระบบควบคุมการบินและการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว เยอรมนีสนับสนุนวัสดุผสมขั้นสูงที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ทั่วไป อิสราเอลถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ญี่ปุ่นเข้ามามีบทบาทในด้านเครื่องยนต์ไอพ่นประสิทธิภาพสูงความร่วมมือนี้ ถูกเก็บเป็นความลับมาโดยตลอด จนถึงวันที่โครงการประสบความสำเร็จในระดับต้นแบบ การออกแบบที่ก้าวข้ามขีดจำกัด เครื่องบินต้นแบบที่เปิดตัวมีรูปลักษณ์ล้ำสมัย ใช้เทคโนโลยี stealth รุ่นใหม่ล่าสุด ที่สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวเครื่องทำจากวัสดุผสมเฉพาะที่ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ถึง 80% ปีกแบบ Adaptive Wing ช่วยให้เครื่องบินปรับรูปทรงตามสภาพการบินได้อัตโนมัติ ห้องนักบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใช้จอภาพความละเอียดสูง 360 องศาแทนกระจกทัศน์แบบเก่า ระบบควบคุมด้วย AI วิเคราะห์เส้นทางการบินอันตรายและเป้าหมายแบบเรียลไทม์นี่คือการผสานเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีมาก่อน ในภูมิภาคอาเซียน ขุมพลังแห่งอนาคต หัวใจสำคัญของเครื่องบินต้นแบบคือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนไฮบริดรุ่นใหม่ ที่สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ถึงมอก 2.5 และบินได้นานกว่า 12 ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้เครื่องยนต์ยังสามารถทำงานรวมกับระบบ Electric Thrust Booster ที่ช่วยเพิ่มแรงขับในช่วงเร่งความเร็วทำให้สามารถหลบหลีกขีปนาวุธได้ในเสี้ยววินาที ระบบอาวุธและการโจมตีเครื่องบินต้นแบบไม่ได้มีดีเพียงการบินเร็วและพรางตัวแต่ยังติดตั้งอาวุธที่ครบครันตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล ขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดิน ไปจนถึงเลเซอร์พลังงานสูงสำหรับป้องกันการโจมตีจากโดรนและขีปนาวุธ ระบบ AI ที่ติดตั้งภายในสามารถคัดเลือกเป้าหมาย และจัดลำดับความสำคัญได้อัตโนมัตินักบิน จึงทำหน้าที่ควบคุมเชิงยุทธวิธีมากกว่าการกดปุ่มยิงเพียงอย่างเดียว เทคโนโลยีการพรางและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งที่ทำให้โครงการนี้แตกต่างคือระบบ Cognitive Electronic Warfare ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เรียนรู้รูปแบบ การโจมตีของศัตรูและปรับเปลี่ยนสัญญาณรบกวนแบบเรียลไทม์เครื่องบินลำนี้สามารถพรางตัวจากเรดาร์ปิดบังลายเซ็นความร้อน และสร้างสัญญาณลวงเพื่อหลอกล่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม ความสามารถด้านเครือข่าย ในสงครามยุคใหม่ การเชื่อมต่อคือกุญแจสำคัญเครื่องบินต้นแบบของไทย จึงมาพร้อมกับระบบ Battle Cloud Network ที่สามารถเชื่อมต่อกับโดรนเครื่องบินรบรุ่นเก่า และเรือรบ ในทะเลได้อย่างไร้รอยต่อข้อมูลทุกอย่างถูกส่งตรงเข้าสู่ศูนย์บัญชาการกลางทำให้การรบมีความแม่นยำและยืดหยุ่นสูงสุด การทดสอบที่เป็นความลับ ก่อนการเปิดตัวในปี 2025 เครื่องบินต้นแบบถูกนำไปทดสอบอย่างเงียบๆที่สนามบินทหารลับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้อมูลจากวงในเผยว่าในการทดสอบการบินจริงเครื่องบินสามารถปฏิบัติการหลบเรดาร์ของระบบ S-400 ได้สำเร็จถึง 90% และสามารถเข้าถึงเป้าหมาย โดยไม่ถูกตรวจจับ ผลกระทบต่อภูมิภาคอาเซียน การเปิดตัวโครงการเครื่องบินลับแห่งชาติ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านต่างเริ่มจับตามอง เพราะนี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการบินทหาร เวียดนามอินโดนีเซีย และมาเลเซียต่างออกมาแสดงความกังวลต่อสมดุลทางทหาร ขณะที่ฟิลิปปินส์และสิงคโปร์เริ่มแสดงความสนใจในการร่วมมือด้านเทคโนโลยีกับไทย ความหมายที่แท้จริงสำหรับประเทศไทย โครงการนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างเครื่องบินล้ำสมัย แต่คือการประกาศจุดยืนว่าชาติไทย สามารถพึ่งพาตนเองได้ในด้านความมั่นคง และพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีทางทหาร ในภูมิภาคนี่คือก้าวแรกของยุคใหม่ ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการซื้ออาวุธจากต่างชาติ แต่คือการสร้างนวัตกรรมด้วยกำลังของคนไทย สรุป ความลับที่ถูกเก็บซ่อนมานานนับ10 ปีในที่สุด